สวัสดีค่ะ อากินะคะ บริษัทชานหมากทัวร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาผู้สูงอายุนะคะ ท่องเที่ยวซึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผู้สูงอายุที่เราจะพาเที่ยวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะค่ะ
You're the one, could you be the one? Good, good.
หนูขาวนะคะ ควรสะอาดค่ะ
อัวเอ่อต้องการความสะดวก อัวหนูกุ้งไหมต้องบอกไหม
ว่าอานีอัวต้องการความสนุก
เอออ้วมาที่เนี่ยนะอ้วต้องการความสะดวกอ่ะอ้วชอบเช็คอินถ่ายรูปอ่ะ มี Wi-Fi ให้อ้วไหม
สวัสดีค่ะ โรงแรมกล้วยไม้วิลเลจเพลสยินดีต้อนรับกลุ่มลูกค้าผู้สูงอายุนะคะ วันนี้เราขอต้อนรับจากบริษัททัวร์ชานหมากทัวร์ค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ
สวัสดีครับ เรามีบริการรับส่งสำหรับผู้สูงอายุครับ